พี่กันยิงปลาอะไร ปลาแดง กันจัดปลาแดงนะครับ มีหนวดปลามีหนวดปลามีหนวด อย่าให้หลุดนะ มีหนวดป่ะ เฮ้ย ปลาแดง
เข้าท้องเลย
โอ้แม่นจัด
ยิงถนอมเนื้อ
เนี่ยปลาพระคลองพระอุดม มันเจี๊ยบ ไหนโชว์หน่อย
ระวังเด้งนะครับใครจะมาก็มาแต่ผมจะกลับแล้ว
<laughs> แก้ว นี่ตามพี่ชายมาครับผมพี่เต๊กสวัสดีครับพี่
สุดยอดเลย สวัสดีครับ
นี่ตามพี่ชายมาครับ จัดแล้วโอ้โห ไปโหลปลาช่อนได้แล้วนะ
เอาเสียบกับปีกได้ไหมพี่
เอาปีกเลย
เอาปีก
โอ้โห ดูนะครับดูปีก55นะครับตัวปลาโอ้โห พี่เต๊กหวานเจี๊ยบ